ทำไม bumblebee ถึงพูดไม่ได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง thirteen Comic ด้วยนะครับ วันนี้นะครับตามที่ผมบอกเลยนะครับว่าเราจะมาทำคลิปทำไม bumblebee ถึงพูดไม่ได้ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ได้ใจความนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เอาล่ะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทั้งหลายพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย ก่อนเริ่มเลยเนี่ยผมขอเตือนนะครับว่าคลิปนี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาหนังเรื่อง bumblebee เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูหรือไม่อยากรู้เกี่ยวกับการ spoil ขอแนะนำให้ปิดคลิปไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครพร้อมแล้วก็เข้าสู่เนื้อหากันเลย ณสถานที่แห่งหนึ่งที่มีนามว่าดาวไซเบอร์ทรอน ให้ทำความเข้าใจนะครับว่าดาวไซเบอร์ทรอนเนี่ยก็คือจะเป็นดาวที่ให้กำเนิดเหล่าหุ่นยนต์ทั้งหลาย โดยที่จะแบ่งออกเป็นสองประเภท นั่นก็คือฝ่ายออโตบอทกับฝ่ายดีเซปติคอน แต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยขัดแย้งกัน และทำไมถึงขัดแย้งล่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ก็สามารถเข้าไปดูในคลิปออโตบอทกับดีเซปติคอนทำไมถึงขัดแย้ง เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูในคลิปนั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าคลิปนั้นผมได้อธิบายไปแล้ว โอเค ต่อมาเนี่ยทั้ง Decepticon แล้วก็ Autobot เนี่ยก็ได้ขัดแย้งกันแต่ Autobot พ่ายแพ้นะครับ Autobot เนี่ยจึงต้องถอยทัพและให้ทุกคนเนี่ยย้ายไปแต่ละฟากแต่ละมุมของจักรวาลนะครับ โดย bumblebee เนี่ยครับก็ได้มอบหมายให้มาที่โลกนะครับ และเมื่อ bumblebee ถึงโลกเนี่ยก็ได้เจอกับเหล่าทหารอะไรมากมายเลยนะครับแต่เหล่าทหารพวกนั้นเนี่ยก็จะทำร้าย bumblebee แต่ bumblebee นะครับก็เลยบอกให้เหล่าทหารพวกนั้นรู้ถึงภัยอันตรายนะครับ ทันใดนั้นเองนะครับก็จะมีดีเซปติคอนนะครับที่แอบตาม bumblebee มาด้วยนะครับก็ได้แบบตาม bumblebee มาเรื่อยๆแล้วก็ได้เข้าปะทะกับ bumblebee ในที่สุดนะครับทั้งสองคนนั้นน่ะก็สู้กันแบบสู้กันไปสู้กันมายิงกันไปยิงกันมาต่อยกันไปต่อยกันมาพูดง่ายๆก็คือสู้กันไปเลยแหละครับทั้งสองคนเนี่ยสู้กันอย่างสูสีนะครับเพราะว่า bumblebee เนี่ยก็จะเป็นนักรบของฝ่ายออโตบอทซึ่งเป็นมือขวาของออปติมัสไพรม์เลยนั่นเองซึ่งฝีมือของ bumblebee เนี่ยพูดง่ายๆก็คือโคตรผิวเลยนะครับแต่ bumblebee เนี่ยสุดท้ายนะก็ต้องพลาดท่าให้กับพลทหารคนหนึ่งของฝั่งดีเซปติคอนนะครับจึงทำให้ bumblebee เนี่ยพลาดท่าเลยและเมื่อ bumblebee พลาดท่านะครับฝั่งดีเซปติคอนเนี่ยก็ได้ถามกับ bumblebee ว่าเหล่าออโตบอทที่เหลือเนี่ยกบดานไว้ที่ไหนแต่ด้วย bumblebee นะครับที่มีความเป็นแบบเป็น คนที่แบบรักพรรคพวกรักฝั่งตัวเองเนี่ยก็เลยไม่บอกนะครับ ทันใดนั้นเองเนี่ยดีเซปติคอนเมื่อเห็นว่า bumblebee ไม่พูดนะครับ จึงทำการดึงระบบการสื่อสารของ bumblebee เนี่ยออกจากลำคอเลยนะครับ ซึ่งมันแบบหืมโหดมากเลย และหลังจากนั้นนะครับที่ดีเซปติคอนน่ะดึงระบบการสื่อสารของ bumblebee ออกมาเนี่ย จึงทำให้ bumblebee พูดไม่ได้อีกเลยนะครับ โดยสาเหตุในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นต้นตอและความเป็นมาที่ทำไม bumblebee ถึงพูดไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับผมขอแถมให้นิดนึงนะครับ ในภาคที่ ห้า หรือว่า Transformer The Last Knight นะครับ มีช่วงต้นๆเรื่องเนี่ยที่พระเอกของ Transformer The Last Knight หรือว่าภาค ห้า เนี่ย ได้ทำการต่อเติมระบบการสื่อสารให้ bumblebee อีกครั้งนะครับ จึงทำให้ bumblebee เนี่ยกลับมาพูดได้นะครับ และมิหนำซ้ำนะครับ เสียงของ bumblebee เนี่ยจึงทำให้ Optimus Prime เนี่ยกลับมาเป็นคนดีด้วยนะครับ แต่ผมก็ขอไม่เจาะลึกเรื่อง Optimus Prime ว่าทำไมถึงเป็นตัวร้ายนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆไปดูกันเอาเองนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อหาตรงนั้นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับสาเหตุว่าทำไมถึง bumblebee พูดไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่อง thirteen Comic โดยการกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง thirteen Comic ด้วยนะครับ เอาล่ะครับ วันนี้เพื่อนๆทุกคนก็คงรู้สาเหตุถึงว่าทำไม bumblebee พูดไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะครับ ส่วนผมปักเดอะโจ๊กเกอร์ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้ว สวัสดีครับผม